ก่อน สามสิบ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ใครนะคะที่คิดลบอยู่นะคะ ใครที่เป็นซึมเศร้าอยู่นะคะ มาฟังทางนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะออมจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่ตัวเองเนี่ยประสบพบเจอจริงๆนะคะ แล้วตัวเองผ่านมาได้ยังไงนะคะ แล้วมีเทคนิคอะไรบ้างที่ใช้อยู่ณขณะนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองนำเทคนิคของออมอะไปใช้นะคะ แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะแฮปปี้แล้วก็จะเขาเรียกว่าจะสดใสมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอเล่าขอเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้นะคะ ที่หายที่ไม่ได้ไลฟ์นาน เพราะว่าประสบอุบัติเหตุนะคะ <laughs> เป็นโรคเวรโรคกรรมคือล้มเองค่ะ ล้มยังไง เดี๋ยวให้ดูรูปนะคะ ทุกคนอย่าตกใจใครยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมนะคะ ล้มค่ะ ล้มแล้วมันตอนสี่ทุ่มค่ะ สติสัมปชัญญะดีมากเลยนะ ทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรก ตอนแรกล้มอะไม่เท่าไหร่ แล้วพอจะยืนแล้วรู้สึกแปลกๆ แล้วพอมันยืนไปแล้วแบบ เอาไงดีวะ แล้วลองนั่งลง พอนั่งลงไปเห็นขาอย่างนี้เลย เสร็จปุ๊บ ทำไงจ๊ะ คานค่ะ คานไปเอาโทรศัพท์นะคะ นึกถึงโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะ พอนึกถึงไปเสร็จปุ๊บ แม่ง โรงพยาบาลนะ ฉุกเฉินอะไรไม่รู้ ไม่รับสายจ้ะ โทรไปสามรอบแล้วบอกว่า เออ เราไม่มีรถมารับให้ค่ะ ต้องโทรไปหนึ่งหกหกเก้า งงมากค่ะ โรงพยาบาลไม่ยอมมารับนะคะ ก็เลยโทรไปหนึ่งหกหกเก้า โทรไปเสร็จปุ๊บนะคะ เอ่อ มูลนิธิร่วมกตัญญูมารับใช่ไหม <laughs> เขา เขาก็ไปพาเราไปส่งเหมือนอารมณ์แบบคิดภาพรถ รถ รถอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เหมือนขนศพอะ เราก็นอนอย่างนั้น เราก็แบบ เออ ถ้าเราเป็นศพเราก็คงเป็นประมาณนี้แหละมั้งนะ <laughs> อะไรเงี้ย ตลกเพลงหน้านะจ๊ะ พอสักพักนึงเนี่ยนะคะ อยู่ไปแอดมิดอยู่สักพักนึงนะคะ แล้วปรากฏว่าแบบ เออ มันก็เริ่มบวมขึ้นใช่ปะ เริ่มบวมขึ้นแล้วแบบ เรากลัว เราไม่กล้าเหยียบใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ได้ย้ายโรงพยาบาลนะคะ ไปเจอหมออีกสองคน คนแรกนะคะ แล้วก็อีกสองคน คนที่สองเนี่ย แกเขาก็ consult ว่านะคะ เฮ้ย บวมขนาดนี้นะคะ ไป เอ็ม อาร์ ไอ ไหมนะ พอไป เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จปุ๊บนะ อือหือ เป็นยังไงจ้า สรุปนะคะ มัน มันคือ high tear คือเกือบจะขาดอีก เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดแล้ว อีกนิดนึงจะไม่ขาดนะคะ แล้วก็คิดนานมากว่าแบบ เฮ้ย เอายังไงกับชีวิตดีนะคะ เครียดมากในช่วงหนึ่ง แล้วปรากฏว่าแบบ อ้าว ผ่าก็ผ่านะคะ ผ่านะคะ วันนั้นเนี่ยปรากฏว่า เส้นเอ็นขาดสองเส้นนะคะ เส้นเอ็นขาดสองเส้น แล้วก็ เออ มันต้อง มันสมควรที่จะผ่าแหละ โดนบล็อกหลังนะคะ หมอก็ หมอก็น่ารักเม้าท์มอยกับเรา แล้วเราก็จำอะไรไม่ได้ เพราะว่าโดนดม ดมยาสลบถูกปะ ตื่นมาฟื้นมาเสร็จปุ๊บนะคะ เขาก็บอกว่า เออ เนี่ย โดนบล็อกมาหลังหน้า มันต้องถ่ายให้ออกนะ ถ่ายไม่ออกอีก โดนซ้อนเข้าไปอีกนะจ๊ะ แล้วก็แบบนอนทั้งวันนะคะ ให้ยาแบบเยอะมากนะ ฉีดยาแบบทุกชั่วโมงนะคะ จนเส้นเลือดแตกอะหลายเส้นนะคะ ในข้อมือเส้นเลือดแตกไปหลายเส้นกระเด็นกันถึงที่เตียง เสร็จแล้วเนี่ย พอ พอมันทำอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเราก็สลบไปอีก สองสาม วันนะคะ คือเหนื่อยมากจริงๆนะ แล้วนะคะ วิธีการฟื้นฟูเนี่ยนะคะ มันก็มันก็เย็บมาอย่างนี้ใช่ไหมเย็บมาแล้วก็มันยังเดินไม่ได้อยู่ใช่ไหมคะจะบอกว่าแล้วเราจะต้องคิดอะไรกับชีวิตอะรู้ไหมว่านะคะ หลายๆคนคิดว่าเอ้ยก็สบายสิอยู่บนเตียงอะทุกคนลองมาเป็นเรานะคะ ทุกคนลองมาดูแบบเฮ้ยเธอเราไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ เธอคิดภาพตามนะ จากจากเตียงไปห้องน้ำอะมีขั้นสูงๆอะแล้วเราอะจะต้องใช้ไม้ไม้ค้ำอะถ่วงตัวเองไว้อะคือตอนแรกซี่โครงเจ็บมากนะ แล้วก็ตรงที่มันเอามือค้ำลงไปอะตรงเนี้ยคือช้ำอะจะต้องหาผ้ามาพันไว้อะค่ะ เพื่อให้มันนุ่มๆอะเพื่อเวลาเรากดลงไปอะจะได้ไม่เจ็บ แล้วเวลาเดินเนี่ยนะคะอภิมหาระวังนะ <laughs> เพราะกลัวกลัวกลัวเป็นอีกข้างนึงนะคะแล้วอีไม้ไม้อะมันเป็นจุกยางใช่ปะแล้วมันกลัวลื่นอะมันลื่นได้นะโดนน้ำนี่ลื่นแบบลื่นจริงนะคือก็ต้องค่อยๆกระเถิบอะคือคิดภาพว่าคนเราเดินปกติเท่านี้ใช่ปะแต่ว่าพอเดินแบบ เดินแบบช้าสี่เท่าอะคิดดูทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ แล้วมันเป็นยังไงทีนี้นะคะ ความดราม่าที่สุดนะคะ คือการที่เหมือนตอนเนี้ย ตอนแรกอะแม่มาอยู่ด้วยอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม แล้วแม่ก็เอาของยัดตู้เย็นคือหนึ่งเบื่อข้าว เบื่อยา คือบังคับโดนกินเยอะมาก แล้วแบบไม่กินก็ไม่ได้ แล้วมันเอียนยาจนไม่อยากกินอะไรเลย เข้าใจแบบอารมณ์แบบไม่อยากกินอะไรเลยป่ะ แล้วพอไม่ไม่กินอะไรเลยก็ไม่ได้ทุกคนความความลำบากของการเดินนะคะ แล้วแล้วคอนโดห้องออมอะมันจะอยู่ตรงกลางอะจะห่างจากลิฟต์อะประมาณ ประมาณอะห้าร้อยเมตร แล้วลงลิฟต์ไปอีกใช่ไหม แล้วตรง กระจกอะมันต้องผลัก ทีเนี้ยอีเนี้ยไม่มีแรงค่ะทำไม่ได้นะคะ ต้องยืนรอซัมวันที่จะลงมา หรือว่าแบบ ให้ใครอะมาผลักนะคะ เราเราเจอแบบว่า เออเนี่ยเราอะอยากกินข้าวนะ แล้วเขาก็บอกว่าเออสั่งแก๊ปสิอย่างเงี้ยเอ้าถ้าถ้าเราไม่ได้ ไม่ได้เจออะไรแบบเนี้ยจะไม่รู้กับตัวเลยนะว่ามันจะหายเมื่อไหร่นะคะทำไมถึงอยากจะบอกว่านะคะชีวิตออมเนี่ยโดนมาทุกอย่างแล้วทุกคนนะคะโดนมาทุกอย่างแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมาท์มอยอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ไม่ได้เข้าเรื่องนะคะโดนมายังไงได้บ้างนะคะใครที่ซึมเศร้าแบบเออจะเป็นจะตายมาดูก่อนนะคะว่าคนนี้โดนอะไรมาบ้างนะโดนแบบว่านะคะโดนโดนใส่ร้ายป้ายสีนะคะว่าแบบเออเราทำส่วนเราเราเป็นเอ่อ researcher ในการพัฒนาอาหารเสริมใช่ปะนะคะปรากฏว่าใส่สูตรผิดจริงๆไม่ใช่เป็นที่เขาสั่งเรานะคะแล้วเขาก็ใส่ร้ายเราว่าเราอะเป็นคนทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดนแบบ เอ่อโดนโกงเงินนะคะโดนโดนโกงเงินหนักมากนะคะเราก็ต้องหาเงินมาจ่ายเขาให้ได้ใช่ปะโดน โดนแฟนหักหลังเงี้ยคบมาแปดปีแล้วเขาก็นอกใจนะคะ ร้องไห้หนักมากนะคะเคยเป็นซึมเศร้านะคะเคยแบบเออจะฆ่าตัวตายแล้วทีหนึ่งหลายๆทีอะไรเงี้ยเคยรู้สึกว่าชีวิตว่างเปล่านะคะเคยทำมาแล้วแล้วก็ เคยเจอแบบคนหลอกคนเอาเปรียบค่อนข้างเยอะมากนะคะ ถามว่าเฮ้ยทำไมออมผ่านมาได้วะทำไมออมดูอารมณ์ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แกขี้โม้หรือเปล่า ฉันผ่านมาไม่ได้ผ่านมาปีเดียวนะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดฉันผ่านมาแบบ แปดเก้า ปีนะคะทุกคนนะคะ ทุกคนอย่าหาว่าแบบ เออทำไมแบบบางพี่รุ่นพี่บางคนอายุสี่สิบกว่าเขาโดนแฟนทิ้งเขาโดนทุกอย่างใช่ไหมเขาก็แบบมาปรึกษาเราแล้วแกเป็นซึมเศร้าเนาะแกก็บอกว่าเอ้ยออมเก่งจังทำไมออมทำได้ขนาดนี้บอกว่าออมผ่านมาหมดแล้วค่ะทุกอย่างเนี่ยออมโดนมาทุกอย่างสมควรโดนโดนด่าโดนนินทาโดนเคยอยู่ดีตัดสินบอกว่าเฮ้ยก็เธอเป็นคนแบบนี้ไงฉันรู้ว่าเธอเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยโดยที่เขายังไม่รู้จักเราเลยนะทุกคนแต่วิธีการนะคะที่จะทำให้หายจริงๆไม่ใช่การที่เราเนี่ยทำงานหนักขึ้นนะคะแต่ว่าเป็นการที่เราเนี่ยเริ่มคิดที่จะรักตัวเองจริงๆนะคะวิธีการเลยก็คือหนึ่งนะคะเลิกตอกย้ำตัวเองได้ไหมนะคะเลิกตอกย้ำสักทีว่าแบบเออฉันมันไม่ดีเขาก็เลยแบบทิ้งฉันไปฉันแบบเออไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลยอะคนอื่นเขาประสบความสำเร็จในชีวิตมีบ้านมีรถดูสิฉันยังไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะคะเลิกตอกย้ำตัวเองแล้วเลิกฟังใครก็ตามที่พูดกับเราไม่ดีนะคะใครก็ตามที่ตีตีตาหน้าบอกว่าก็เธอเป็นคนแบบนี้ไงเธอถึงได้แค่นี้ก็เธอทำแบบนี้ไงถึงได้แค่นี้อย่าไปคบคนคนนั้นนะเลิกฟังความคิดคนอื่นเลิกตอกย้ำตัวเองนะคะเทคนิคต่อมานะคะให้เอาตัวเองออกจาก toxic toxic อะไร toxic สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นคนนะคะทำแบบโอ๊ยเขาเป็นเพื่อนเราเขาด่าเราได้ยังไงนะคะทุกคนคิดว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเขารักเราเขาจะทำอย่างนี้กับเราไหมอ่ะเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเราจริงๆหรอถ้าเกิดเขาอยากเป็นเพื่อนกับเราเขาก็ไม่ต้องเขาไม่พูดต้องไม่พูดอย่างนี้กับเราเขาต้องเป็นห่วงเราอ่ะถูกปะเราก็ควรเอาตัวเองออกจากการโดนโกงอ่ะสมมติโดนโกงอยากจะแก้แค้นมันเหมือนหนังจีนอีนี่เคยคิดนะ <laughs> เคยคิดแบบโกรธมากเลยนะแบบเฮ้ยเราไม่เคยทำอะไรใครทำไมมีทุกคนเอาเปรียบเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบหลังๆก็แบบเออช่างมันเถอะปล่อยมันเดี๋ยวให้มันให้มันจัดการเองคือเราทำเขาไม่ได้เดี๋ยวก็จะมีคนที่แรงกว่าแรงกว่าเราอะทำเขาเองแหละคืนเวรกรรมคืนเขาเองอะไรอย่างเงี้ยนะเอาตัวเองออกจาก toxic สิ่งแวดล้อมให้ได้นะคะใครที่อกหักจากแฟนเก่าใช่ไหมก็เลิกดู Facebook เลิกติดต่อเขาไปเถอะนะคะบางทีการที่ดูย้ำๆอะมันมันทำให้เราเสียใจมากขึ้นนะคะพยายามแบบกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นเอาออกจากทุกอย่างเลยนะคะเลิกเลิกดราม่าเลิกดูหนังดราม่าอะไรเงี้ยเลิกดูข่าวดราม่าแบบฆ่าคนตายเกลียดกันนู่นนั่นอย่าไปดูทำนะคะให้เลือกนะฟังพอดแคสต์ดีๆฟัง YouTube ดีๆนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเข้ามาหาตัวเราแล้วยังไงต่อคะทุกคน น้องออมคิดว่าช่างมันช่างมันเถอะหรือบ้างหรือเปล่า อ๋อ มีคนถามมาบอกว่าออมคิดว่าช่างมันเถอะหรือเปล่า แต่ก่อน แต่ก่อนเคย เคยแคร์คนอื่นเยอะมากๆจนแบบร้องไห้เป็นเป็นนางร้องไห้ยิ่งกว่านางเอกละครคือร้องไห้บ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังๆคือฝึก ออมใช้วิธีการฝึกนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังอะค่ะ แล้วก็แบบเออก็ปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเลิกสนใจคนอื่นแล้วโฟกัสตัวเองอย่างเดียวอะค่ะ แล้วแล้วกฎแรงดึงดูดอะมันจะดึงสิ่งดีๆตามมา ทีนี้หาอะไรแปลกใหม่ทำนะคะ เวลาที่เรา เครียดเราซึมเศร้าใช่ไหม เราจะคิดอะไรย้ำๆอะ ให้เราหาสิ่งที่เราไม่เคยทำอะทำนะคะ สมองเนี่ยมันจะตกใจ แล้วมันจะย้ายฝั่งไปโฟกัสอีกด้านหนึ่ง ถูกไหม ทีเนี้ยเวลาสมองตกใจอย่างเช่นสมมติว่าใครเนี่ยชอบอ่านหนังสือมากนะ เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นคนเป๊ะ เป็น perfectionist ตลอดเวลาเนี่ย ให้เราย้ายฝั่งจากด้าน perfectionist นะคะ ไปฝั่งทางศิลปะ นะทางศิลปะ ทางศิลปะไงบ้าง วาดรูปนะคะ ร้องเพลง ไปเต้นไหม ไปลองเต้น ไปเรียนเต้นไหมนะคะ ไปลองแบบทำอะไรที่ไม่เคยทำอะค่ะ สมองเนี่ยจะ สมองเราอะมันจะเปลี่ยนไป พอเราสมองเราเปลี่ยนไปแบบมันจะสนใจอีกด้านหนึ่ง เพราะว่าถ้าสมมติว่าใครที่เครียดแล้วเป็นซึมเศร้าใช่ปะ อ้าวฉันทำงานสิ กูจะได้แบบทำงานเหนื่อยแล้วลืม ไม่จริงนะคะ <laughs> อันนี้ทำมาแล้วไม่จริงค่ะทุกคนมันทำไม่ได้นะคะ ให้เราทำอีกแบบนึง หันไปโฟกัสอีกด้านนึง ใครก็ตามที่เป็นสายศิลป์ อ่ะศิลปะร้องเพลงตลอดเวลา ลองอ่านหนังสือไหม ลองเป็น ลองไปนั่งสมาธิไหมนะคะ ลองไปไปหา activity อย่างอื่นทำไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือไปสัมมนา ไปเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ย มันมีเยอะแยะมากมายที่ฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะคะ ลองหาอะไรทำ มันจะทำให้เราดีขึ้น พอต่อมาเนี่ยให้ฝึกอยู่กับปัจจุบัน โอ้โห จะบอกว่าเป็นอะไรที่ยากมาก หลายๆคนจะพูดว่าแบบ ก็ลองไปอะไรนะ นั่งสมาธิเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆออมเป็น เป็น เป็นคนที่ไปนั่งสมาธิบ่อยมากนะคะ ทั้งสี่วัน เจ็ดวัน แล้วก็สิบวันนะคะ จะบอกว่านะคะ การนั่งสมาธิจริงๆแล้วอะจุดประสงค์ของเขาอะเพื่อให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน แต่หลายๆคนน่ะจะชอบคิดว่าเวลาอกหัก เวลาเครียดทำไง ไปวัดทำบุญ ปล่อยสังฆทาน แต่ความจริงแล้วอะค่ะ มันคืออยู่กับตัวเรา แล้ววิธีการเนี้ยคือมัน มันคือวิธีการฝึกนะคะ ฝึกจริงๆนะคะ ฝึกฝืนตัวเองนะคะ เราจะไม่มีทางอยู่กับปัจจุบันได้ เพราะว่าเราเนี่ยจะคิดถึงแค่อดีตกับอนาคตเท่านั้นนะคะ เวลาคนที่มันเครียดเนี่ยนะคะ หนึ่ง อดีตนะคะ ตอกย้ำตัวเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วกับฉัน เหตุการณ์นี้ทำอย่างงู้นอย่างนี้กับฉัน แบบฉันไม่ดี ฉันเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้กับฉัน ถูกไหม กับคิดถึงอนาคตว่าทำไมฉันไม่เจอคนดีๆสักที ทำไม ทำไมฉันไม่เจอสิ่งดีๆสักที ทำไมฉันไม่มีแบบบ้านรถ ไม่มีแฟนดีๆเหมือนกับเขาบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยการที่เราจะมาอยู่ตรงกลางให้เราเนี่ย ฝึกบังคับตัวเองนะคะ ให้เรารู้นะคะ หลายๆคนเนี่ยลักษณะนิสัยของการฝึกสมาธิไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ย ฝึกได้จากการทำกับข้าว โอเคไหม ทำกับข้าวแล้วเป็นสมาธิ วาดรูประบายสีแล้วสมาธินิ่งๆนะคะ อยู่กับแค่ตรงระบายสีอะ เออ อย่างออมแบบชอบระบายสี แล้วก็ อะไรกะ หรือบางคนเนี่ยจะใช้วิธีการฝึกจิตนะคะ ในการที่ เหมือนกับ เออ อันเนี้ย มือนะ มือนะ อันเนี้ยเรากำลังจะไปไหนนะ อย่างเงี้ยค่ะ การฝึกแบบเนี้ยมันคือการฝืน ฝืนจริงๆนะ กว่าออมจะทำได้ อันเนี้ย อันเนี้ย กว่าออมจะทำได้ ออมใช้เวลาสามเดือนค่ะทุกคน <laughs> สามเดือนจริงๆ สามเดือนในการแบบ พอตอนฝึกแรกๆอ่ะ อารมณ์เราจะแปรปรวนแรงๆมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบ เราจะ เราเหมือน เหมือนเราเป็นบ้า เหมือนเราจะดีบ้างไม่ดีบ้าง อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีน้องก๊อฟนะคะ เหมือนเราจะดีบ้างไม่ดีบ้าง อารมณ์เราจะแบบอยู่ดีก็ดิ่ง อยู่ดีก็ร้องไห้ อยู่ดีก็เสียใจ อยู่ดีก็เฉยๆ อารมณ์มันจะเหวี่ยงไปตลอดเวลานะคะ พอเราลองฝึกไปสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ เหมือนเราอะเริ่ม เริ่มกลับเข้าที่ได้แล้ว เราไม่ต้องไปนั่งเพ่งนะ แต่เรารู้ตัวว่า อ๋อ มันก็เป็นแบบนี้ของมันแหละนะคะ แล้ววิธีที่ได้ ฝึกอยู่กับปัจจุบันได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือการฝึกขอบคุณ ขอบคุณทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณยังไงรู้ไหม ขอบคุณในสิ่งที่จับต้องได้ก่อน เช่น ขอบคุณวันนี้อากาศดีจังเลยอ่ะ เฮ้ย เอ้อ ฝนตกเหรอ ก็ดีนะ อากาศเย็นเมืองไทยร้อนมานานแล้วนะคะ ขอบคุณ เฮ้ย ทำไมเตียงเรานุ่มขนาดนี้อ่ะ แบบซื้อมาได้ยังไงเนี่ย เตียงออมก็ซื้อมาประมาณ สามหมื่น อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ เออ ก็ ก็ไม่แพงนะ ก็คุ้มอยู่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบเตียงนุ่มๆ อย่างเงี้ยนะ ชอบหมอน เออ หมอนก็ดีนะ ขอบคุณ อะไรเงี้ย โอ๊ย ขอบคุณนะ วันนี้รู้สึกหน้าตาสดใสนะคะ ลองบอกรักตัวเองดูนะคะ วิธีการเหล่านี้จะบอกว่าแบบมันเป็นอะไรที่ work มากๆนะ บอกรักตัวเองบ่อยๆ สะกดจิตอะ ฉันรัก มอง มองหน้ากระจก ฉันรักตัวเอง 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 ตอนแรกเราจะแบบทำไม่ได้อะ รู้สึกว่าจริงเหรอวะ จริงเหรอวะ <laughs> พอ พอทำไปสักพักนึงอะ เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เรารักตัวเองจริงๆอะ แล้วเราแบบ พอเรารักตัวเอง ส่องกระจกเรารักตัวเองใช่ปะ เราจะตั้งใจในการที่จะแบบ เฮ้ย เราจะทำยังไงดีให้เราสวยขึ้นอะ จะทำยังไงดีให้เราอารมณ์ดีขึ้น ทำยังไงดีให้หน้าเด็กลง ทำยังไงดีให้สุขภาพดีนะคะ สิ่งเหล่าเนี้ย คือมันเป็นสิ่งที่แบบ เฮ้ย มันสำ มันสำคัญมากนะทุกคน ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ แล้วนะคะ กว่าที่ออมจะมาเป็นออมทุกวันนี้ได้นะ แฮปปี้ดีดาได้นะคะ ผ่านอุปสรรคนะคะ ประมาณแบบ แปดเก้า ปีนะคะ ผ่านความดราม่า ความเจ็บปวดรวดร้าวในใจนะคะ การที่แบบ จริงๆมันเรื่องมันผ่านมานานแล้ว แต่ว่าเราชอบ เอาอะไรอะมาตอบย้ำตัวตอบตอกย้ำตัวเองอะค่ะ ตอกย้ำแบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนั่นแหละ แล้วมันก็ไม่ไปไหนไง แล้วก็จะฝึกแล้วผ่านมาได้เนี่ยมันใช้เวลานะคะ แต่เชื่อว่าพอเราฝึกได้อะค่ะ เราจะไม่มีทางกลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้วอะ แล้วพอเราเจออะไรอีกแล้ว เราไม่ออมไม่เคยเจออุปสรรคแบบเดิมอีกเลยนะ ออมก็จะแบบ อืม โอเค อืม โอเค อะไรเงี้ย มากกว่านะคะ เราในที่สุดแล้วเนี่ย พอเรารักตัวเองได้ เราจะรู้สึกว่าแบบ เออ ขอบคุณนะที่เราเป็นเราทุกวันนี้ได้อะค่ะ เราเป็นเราทุกวันนี้แบบ เออ มันก็มีสิ่งดีๆ ใน ในแง่สิ่งไม่ดีอยู่อย่างเงี้ย ใน ในช่วงที่ออมยังเดินไม่ได้นะคะ ตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่บนเตียงเนาะ เพราะว่าเอ็นขาต้องเย็บเอ็นใช่ไหมคะ จริงๆเคยอ่านเขาบอกว่าระยะเวลาในการ recovery ทั้งหมดอะ ถ้าเป็นนักกีฬาคือสองปี คิดภาพแบบ ฉันจะเดินยัง <laughs> ฉันเดินไม่ได้สองปีแล้ว โอเค ก็ต้องค่อยๆฝึก ค่อยๆ ค่อยๆ อย่างเงี้ยทุกคน ดังนั้นให้ ให้มอง ให้มองในแง่ดีอะค่ะ ใน ในความไม่ดีอะ มันคงมีอะไรบางอย่างที่มันดีอยู่อะ แบบ เออ ก็ถือว่าได้เป็นการพักผ่อนก็แล้วกัน เออ เราจะดู เรา เราก็จะรู้ได้ว่า เออ คนไหนเป็นเพื่อนแท้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เออ คนไหนแบบ เออ จำไว้เลยนะว่าคนไหนแบบ เออ ไม่ได้รักเราจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถบ่งบอกได้ เก็บพวกเนี้ยมาเป็นประสบการณ์ แล้วเราเชื่อว่าเราจะไม่เจอแบบเนี้ยอีกค่ะทุกคนนะคะ จริงๆนะคะ ลองฝึกดูนะคะ วิธีการฝึกเนี่ย อ่ะ มันอาจจะยากสักหน่อย มันอาจจะใช้เวลาหลายเดือนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครนะคะ ที่แบบอยากจะให้ออมช่วยฝึกนะคะ ออมมี private coaching หนึ่ง ปีนะคะ ตอนนี้ราคาดีมากนะคะ ก็สามารถนะคะ มา consult กับออมได้นะคะ ออมอยากจะส่งต่อพลังบวกให้กับคนอื่นนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะ ไม่อยากให้คนเป็นซึมเศร้านะ อยากให้คนเนี่ยเห็นแก่ตัวน้อยลง อยากให้คนน่ะรักคนอื่นมากขึ้น รักตัวเอง รักคนอื่นมากขึ้น ส่งต่อสิ่งดีให้กับคนอื่น และเชื่อว่านะคะ นับจากนี้เนี่ย โลกเราจะเปลี่ยนไปนะคะ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะเปลี่ยนไปนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้าหา แล้วก็รักคนอื่น รักตัวเองมากขึ้น แล้วโลกจะพัฒนาไปพร้อมกันได้นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตแชร์นะคะ ก่อน สามสิบ นะคะ เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความคิดนะคะ ชีวิตเปลี่ยนนะคะ ใครคิดลบนำมาฟังทางนี้เลยนะคะ อยากจะแชร์สิ่งดีๆ ให้จริงๆค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย